นายประจวบนาทัลลิอายุ 64 ปี เกษตรกรผู้ปลูกหญ้าแพงโกล่าบ้านเลืองใต้ตำบลเลืองใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้นำทีมข่าวซีซีนิวขีไลท์เดินชมแปลงปลูกหญ้าแพงโกล่าพื้นที่ประมาณกว่า 5 ไร่พร้อมกับตัดหญ้าเพื่อเตรียมส่งขายให้กับลูกค้าที่สั่งจองไว้ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไร่นาปลูกข้าวหันมาปลูกหญ้าแพงโกล่าจำหน่ายหญ้าสดและอัดก้อนส่งผลให้มีรายได้ที่ดีกว่าการทำนาที่ได้ผลผลิตปีละครั้งเมื่อเปลี่ยนนาข้าวเป็นนาหญ้าทำให้มีรายได้ต่อปีเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวโดยนายประจวบนาทัลลิเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าแพงโกล่าบ้านเลืองใต้ตำบลเลืองใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามบอกว่าจุดเริ่มต้นในการปลูกหญ้าแพงโกล่าจำหน่ายแทนการทำนาข้าวก็คือตนเองก็มีอาชีพเสริมก็คือเลี้ยงวัวและได้ทดลองซื้อหญ้าแพงโกล่ามาปลูกไว้ให้วัวกินพร้อมกับทำการขยายปลูกเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีลูกค้าเดินทางเข้ามาถามไถ่ขอซื้ออย่างต่อเนื่องทำมาแล้วกว่า 2 ปีปัจจุบันได้ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นเป็น 7 ไร่เน้นจำหน่ายเป็นหญ้าสดในราคากิโลกรัมละ 5 บาททั้งจำหน่ายให้กับฟาร์มเลี้ยงโคในตัวจังหวัดมหาสารคามและลูกค้าผู้เลี้ยงสัตว์ในชุมชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าแล้งที่หญ้าขาดแคลนก็จะขายดีเป็นพิเศษสำหรับการปลูกหญ้าแพงโกล่าสามารถปลูกได้ทั้งดินทรายดินเหนียวและดินร่วนปนทรายโดยการปลูกที่สำคัญต้องมีแหล่งน้ำที่เพียงพอและสามารถระบายน้ำออกจากแปลงได้เนื่องจากหญ้าชนิดนี้ไม่ชอบน้ำท่วมขังซึ่งการปลูกก็คล้ายกันกับการทำนาปักดำแต่จะใช้วิธีหว่านพันธุ์หญ้าที่ทำการตัดมาลงไปในแปลงที่ทำการปั่นดินละเอียดพร้อมใช้ไม้คาดกดให้หญ้าจมลงไปในโคลนแช่น้ำประมาณ 1-2 คืนค่อยปล่อยน้ำออกจากแปลงต่อจากนั้นหญ้าก็จะเริ่มแทงยอดออกตามข้อและเจริญเติบโตจากนั้นก็บำรุงด้วยปุ๋ยยูเรียและให้น้ำอาทิตย์ละครั้งใช้เวลาประมาณ 1 เดือนกว่าๆก็สามารถตัดต่อแรกได้แล้วซึ่งในช่วงแรกๆหญ้าจะยังไม่หนาแน่นพอตัดต่อแรกออกไปและบำรุงด้วยปุ๋ยน้ำหญ้าจะเริ่มแตกขึ้นมาใหม่จะเพิ่มความหนาแน่นเรื่อยๆเรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียวตัดจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีภายหลังที่ตัดหญ้าออกไปก็จะเร่งบำรุงปุ๋ยและน้ำเพื่อให้สามารถตัดหมุนเวียนกันไปได้อย่างต่อเนื่องอีกอย่างพื้นที่ดังกล่าวจะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อความปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงของลูกค้าด้วยโดยนายประจวบนาทลิบอกต่อไปอีกว่าการทำหญ้าแพงโกล่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ดีกว่าทำนาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวซึ่งข้าวนั้นจะให้ผลผลิตปีละครั้งและบางปีให้ผลผลิตไม่คุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรงไปแต่ทำนาปลูกหญ้าแพงโกล่าสามารถมีรายได้ทุกเดือนเฉลี่ยตกที่ประมาณไร่ละ 15,000 บาทต่อครั้งหลังจากหักต้นทุนถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ
เอาความเป็นไปเป็นมาในการปลูกหญ้าแพงโกลาเนาะ
ครับ
ครับเอาคิดจังไดครับจังใดเอามาปลูกแทนข้าวครับ
เพราะว่า ตอนแรกก็เลี้ยงงัวก่อน
ครับ
เลี้ยงงัวเห็นว่างัวมีหญ้าเลยมาปลูก พอปลูกแล้วเขาก็มีคนมาซื้อก็เลยเริ่มปลูกเลย
ครับ ปลูกโดนปานใดแล้วครับอยู่
2 ปีแล้วนี่
2 ปี
ครับ
2 ปี
ครับ
ปัจจุบันนี้มีจักไร่ครับอยู่พื้นที่เฮานี่
พื้นที่อยู่นี่มีประมาณ5 ไร่อยู่นี่แต่อยู่พุ่นอีกสองไร่กว่า
2 ไร่กว่า
ครับ นี่มันสองแปลง
ครับ บัดนี้จังใดจังได้ขยายครับเห็นว่ามันได้ผลดี
มันได้ผลดีมีคนมาซื้อแล้วได้ราคาดีก็เลยขยายออก
อ๋อครับครับ
ขยายออก
ปัจจุบันนี่ครับ
ครับ
ถือโลละเท่าไหร่
โลละ5 บาทครับ
โลละ5 บาท เรื่องการปลูกนี่ครับ มันปลูกยากบ่ครับ
บ่ครับ
พันธุ์นี้ครับ
เขาไถเราปั้นมอบเพื่อเขาเฮ็ดตะกร้านี่
ครับ
ว่าคือว่านเขานี่ก็ได้ซุมือเขาว่านเขามีตะกร้า
ครับ
คือว่านเขาแล้วเขาก็ว่านแช่น้ำไปประมาณคืนหนึ่งหรือ2 คืน
ก็คือพันธุ์นี่ติ
พันนี่แหละ
ก่อน
เอาตัดเอาพันนี่อยู่ในนี่แหละในหน้านี่แหละ
อ๋อไปแช่น้ำก่อน
บ่ต้องแช่ครับว่านแช่น้ำเลย
หว่านใส่น้ำเลย
ให้หน้าที่เขามอบหน้าไว้นั่น
ครับ
ว่านแช่น้ำไปประมาณจะคืนหนึ่งแล้วคอยระบายน้ำออก
ครับ
เพื่อค่ายปัวน้ำผมแต่
ครับ
เอาหญ้าไปว่านแต่บ่ได้ใส่เมล็ด
ครับ
ว่าแล้วก็ไม่มอบจักหน่อยก็ทับลงดินจักหน่อยก็
ครับ
พอซ้อนแจทับลงไปก็ ปล่อยสักคืนหรือ2 คืน
ครับ บัดนี้ก็ระบายน้ำออก
พอระบายน้ำออกไม่ค่อยแห้งไปในตัวดอก
ครับบัดนี้เขาสิเกิดเองบ่หรือจั่งใด
ขึ้นมาเองครับ
ขึ้นมาเอง
คือว่าเดือนนี้เขาหว่านปุ๋ยเลยครับเดือนหนึงเขาก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเลย
ครับ
เขาก็แตกขึ้นอัตโนมัติของมัน
ใส่ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยกับน้ำอย่างเดียว
ปุ๋ยกับน้ำ
ครับ
น้ำนี่ให้เฮาให้ดูบ่
ให้ประมาณขนาดแรกเนี่ยให้ขนาดฝนไม่ค่อยได้ให้ดอกขนาดแรกให้อาทิตย์ละเทีย
ทีละเทื่อ
ให้ชุ่มมือซื้อว่าไม่หงหลาย มักน้ำอยู่แต่บ่มักน้ำแบบว่าบ่ให้มันหงล้นที่
บ่มักน้ำขังน้ำ
บ่ให้มันขังโดนขังประมาณคืนนึงล่ะเขาก็ใส่ปุ๋ยก็เอาออก
ครับ
ประมาณเดือนเศษนี่ล่ะก็ได้ตัด
เศษ
ครับ
อ๋อเดือน
ขนาดร้อนนี่ขนาดหนาวนี่ก็ขึ้นยากคือกัน
ครับ มีปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคพวกหยังบ่
บ่ครับบ่มีเลยครับ หนูก็บ่กิน
บ่กิน
บ่กิน <laughs> หนูบ่กินให้หญ้าหวานพวกนั้นนี่หนูบ่กินเลยบ่มีหนูกินขนาดหนูอะไรนี่
อ๋อครับ ครับ
หนูบ่กัด
ครับ หญ้าชนิดนี้ครับเห็นว่ามีคุณค่าทางอาหารในเรื่องหยัง
โปรตีนสูงกว่าทุกอย่าง
โปรตีน
รองจากถั่ว
โอ้
เพสต้าอันนี้รองจากถั่ว
ครับ ปริมาณก็ได้หลายแม่นบ่
แล้วก็ได้หลาย
อ๋อ
แล้วก็ได้ปลูกลำไรปลูกปีเดียวแล้วเลยปั้นทีเดียวปลูกทีเดียวขึ้นแล้วขายเอาแต่น้ำใส่ของว่านปุ๋ยไปเรื่อย
มาปลูก แล้วเลย โอ
บ่ได้เฮ็ดหยังอีก้ การดูแลบ่ยาก
ลงทุนเที่ยเดียว
ลงทุนทีเดียว
โอ้คุ้มค่าเลย
ก็ลงทุนทีสองคือสูบน้ำเท่าไหร่ว่านปุ๋ยไปเรื่อยนี่
ครับถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่าครับบ่ได้เฮ็ดไถขึ้นหน้าปัง
ครับ
บ่ได้ไถขึ้นหน้าปังแบบว่าไถดูแค่ดู
ฮอดครบอายุก็คือตัดไปขาย
ตัดขายก็ได้พอสมควรก็ตัดไปขาย
ครับบัดนี้
แล้วก็หว่านปุ๋ยไหม
อ๋อ
ขึ้นมาใหม่อีกตัดไปขายอีก
ครับ อ๋อหมุนเวียนกันอยู่นี่
หมุนเวียนกันอยู่นี่แหละ มีคนมาซื้อขาจรก็ขาย ส่งก็ส่ง ส่งฟาร์มเขาฟาร์มงัวเขาเรียนน้ำเสียอยู่ทั้ง วันเชียน
ครับ
ถึงยืน ขายทั้งเน็ตทั้งตลาดว่างขายก็มี
ครับ
ไปว่างขายตลาดก็มีตลาดซึ่งยื่นนั่นสิ
ครับ
น้ำบ้านเขา
อ๋อ
จ้างคนขาย
ครับ
มัดละ100
เราก็ขายนำบ้าน
น้ำบ้านผู้ใดเขามีธุระยากเขาวิ่งหาเวลาตัดหญ้างัวเขามาสั่งโทรมาสั่งเอาไปส่งเขา
ครับ
บางคนเขามารับเอง
ครับขายดีช่วงใดพ่อ
ช่วงหนานี่แหละนี่เริ่มแล้วนี่
ช่วงฮ้อนนี่บ่
หนาฮ้อนหนาหนาวนี่เริ่มขายดีที่สุดเลย
อ๋อช่วง
เพราะหนานี้มันอึดหญ้า
เห็นตัดนี่มียอดสั่งหลายปานใดหรอ
เดี๋ยวช่าง100 กว่าโลนี่แหละ
100 กว่าโล
ครับ
เฮาเฮ็ดแบบปลอดสาร
ปลอดสารบ่มียาบ่มีหยัง
ครับก็คือในพื้นที่นี่บ่ใช้
บ่ใช่ยาแต่ถ้าฟังก็บ่ใช่ยาไม่หยัง
ครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกสัตว์เลี้ยงเนาะ
สัตว์เลี้ยงเขาพวกเขาซื้อเขาก็ต้องการ ว่ามีสารเคมีคือกัน
ครับ พ่อเป็นจังใดหลังจากว่าเฮาปรับเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นนาหญ้าเนาะ
ครับ
เป็นจังใดดีบ่ครับ
ดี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 ก็เห็นหน้าเผาอยู่
ครับ ดีกว่าเนาะ
ครับ
เฉลี่ยนี่ครับปีหนึงนี่ตกหลายปานใด เฉพาะเฮ็ดหญ้านี่
หญ้านี่เอาแน่นอนว่าไรนึงนี่ มันสิดีก็เขาหลาย
ครับ ตกอยู่ประมาณไร่ละเท่าไหร่ครับพ่อ
แล้ว มื่นเศษผลละยังหักค่าใช้จ่ายออกเหรอครับ ค่าใช้
เศษคือเดือนหนึ่ง
คือรอบนึงนี่ครับ
หนึ่งนี่
ครับ
ไร่หนึ่งนี่
ครับ
โอ้ประมาณ10,000กว่า
ครับ
อ๋อได้หลายก็เขา
ครับ
เขาก็คือเฮ็ดได้เที่ยเดียว
ใช้เทีเดียว ตัดรอบเดียวขึ้นแล้วเขาคันส่งฟาร์มนี่ส่งเขาดีละ30,000ได้อยู่ งวดละ2,000ส่งฟาร์ม20,000ส่งทีนึง
เฉลี่ย ตกเฉลี่ยหน่อยๆอย่างหน่อย
2,000ขาจรอีกต่างหาก
อ๋อครับ ครับครับเอาสิขยายปลูกเพิ่มอีกบ่นี่
เพิ่มครับหาที่เพิ่มอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
เพิ่มไปเรื่อยอยู่จักสี่หาอะไร
ครับก็คือได้รับการตอบรับดีเนาะ
ครับ
อ๋อเพื่อมีพี่น้องเนาะ
ครับ
เพื่อนสนใจอยากได้พันธุ์หญ้าเนาะนี่
ครับ
เพิ่นสามารถติดต่อได้ทางใด
0964894292
ครับหรืออยากมาซื้อถึงที่ครับสถานที่ตั้งอยู่
ครับ สถานที่อยู่บ้านเรื่องใต้ตำบลเรื่องใต้อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ครับครับหรือทางเพจครับทางเพจเฮามีบ่
แพงโกล่าโกสัมพี
เพจแพงโกลาโกสัมพี
อ๋อจำหน่ายยาแพงโกลาเนาะ
นะครับ